มาแล้วนะครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ เข้าโค้งสวยงามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง เงียบมากๆนะครับ ถ้าเป็นรางใหม่ๆนะครับ รางที่รางคู่ใหม่ๆจะไม่ค่อยมีรอยต่อนะครับ เสียงจะเงียบกว่านี้นะครับ โค้งสวยงามมากเลยนะครับ ที่บ้านโป่งนี้ นี่นะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ เข้าโค้งบ้านโป่งสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวจะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ